สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ นี่พาดูบรรยากาศ การตั้งแคมป์ครับผมของทีมงานเรานะครับผม เดี๋ยวนะครับผมวันนี้เราทำอาหารอะไรกินกันบ้างนะ
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้ดูน้องๆนักร้องเพียบเลย
อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ
โอ้โหเสียงดีจังนะ
แต่มันไม่ค่อยกินบัดนี้
สวัสดีครับผมนี่น้องเอ็มเนาะน้องเอ็มน้องเอ็มฟื้นละฟื้นละ
เมื่อเช้าตายไปหน่อยนึง
ฟื้นละฟื้นละ นี่น้องแทน
ให้ลืม
น้องกรณ์ น้องตาม
หัวใจ
นี่น้องอ้นเนาะ
หัวใจ
มืดไปหน่อยนะอะไร
ที่อ่อนแอ
ดูบรรยากาศการย่างเนื้อครับผมพักแรม
ครับ
โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยมีเห็ดเลย
เอาไป
ทั้งเสือร้องไห้ทั้ง
เสือร้องไห้ด้วย
มึงก็ไปถึง
ตอนนี้
เสือร้องไห้วากิว
เสือไปร้องคนจะร้องก่อน <laughs> หนาว
เนื้อวากิว
โอ้วากิวเนาะโอเคครับผม
เดี๋ยวบอกอย่างนี้ครับของแพงของไต้หวัน
จริงป่ะ
อันนี้ พี่ว่าซื้อมาให้กินครับถึงจะได้กินถ้าผมซื้อไม่ได้ซื้อครับ
ไม่ต้องมีบัตรนะบัตรสมาชิกซื้อได้ไง
ต้องมีบัตรสมาชิก
โอเคอ๋อฝั่งนี้แจ้งหน่อยฝั่งนี้จำหน่อย
เหมือนดังว่า
โอ้โหนี่นักร้องไม่ต้องดูจอใช่ไหมล่ะ
ไม่ยอม
จออยู่นี่แต่เขาไม่ดูจอแล้วครับผม เดี๋ยวพี่ลองร้องพี่ลองร้องดิโอเคเอ้พี่ลองร้องบ้างดิร้องเป็นเปล่าวะ
ได้พี่ร้องได้อยู่นี่
ฮัลโหลพี่ลองร้อง ธงไทยลองร้องบ้างนะผมร้องเป็นก่อนร้องเพลงนะ
โทรกลับมาหาลูก
ยิ้มนักสู้
รอยยิ้มนักสู้ครับ อันนี้ลูกพี่ใหญ่เรากำลังร้องเพลงครับตอนนี้
ถ้าไม่ร้องก็อย่าว่ากันนะครับ โอ้
เสียกรครับเสียอ้นเสียเอ็ม เสียแทนครับกำลังเปีย
ฮัลโหล
ไปทำอะไรไม่รู้
กว่าจะถึงวันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามา ง่าย
นี่ลูกพี่ได้ทิปด้วยครับ
ๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไรไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ แต่ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
โลโซ่
เอาโอเคใช้ได้อยู่
แกอยากร้องเพลงพี่
ใคร
พี่แทนพี่
ไอ้แทน
บอกถึงใหญ่ลองโลโซ่ไอ้ไปดิ
เอาเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเสียแทนครับจัดไป
บ่
ลองเลย
บ่ลองมันนี่มันนั่งย่าง
โอ โอเค
มันนี่มันนั่งย่างให้กินซื่อ
โอ้บรรยากาศครับผมห้องแรมมันหนาวเนาะหนาวขาดหนาวเนาะใช้ได้เนาะเย็นๆเนาะ
แข็งแรงกว่า
ใช้ได้บรรยากาศโอเคครับผมเดี๋ยวชมไปเลยครับผมบรรยากาศยังยาวนานนะครับผมเนาะ
ฉันก็
ไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ ธงไทยออนทัว
เฮ้ยยา โอ้เก็บมืออยู่บ่ได้วะ
คิดได้ไง
เกียหัวหลอดเลยวะ
พอดีเลยพอดีได้อัดคลิปตรงพอดีเลย แจ่มใจไหมอ้นโอเคไหม
ครับผม
แจ่มไหมล่ะ
โอเคครับ
ผมบอกแล้วผม
ครั้งต่อไปจะไปเที่ยวไหมล่ะ
ไปครับ
โอ้ไป ตาย
ผมบอกว่าแล้วถ้าเกิดมันลาได้คนนึงก็คือมากับเราก็ได้ไอ้ตามทำงานกับเปลี่ยนกันมา
ไม่เฮ้ยกลัวนะกลัวไม่รถผมรถไม่พอแล้วรถไม่พอแล้วรถไม่พอแล้ว
อยู่กับฉันตรง
ครับผมบรรยากาศครับผม
ฉันเพียงต้องการ
อันนี้ก็นอนในรถครับผมนี่รถ ผมนอนรถครับผมในรถ รถคืออเนกประสงค์ครับผมนี่นอนในรถแบบนี้ นี่รถก็แบบนี้ครับผม นอนในรถนอนสองคนได้ นอนสองคนสบายครับผมอเนกประสงค์เนาะทุกอย่าง ทั้งขนของนอนในรถสบายเลย แบบทำง่ายๆครับผมออกแบบง่ายๆครับผม ไม่ต้องลงทุนเยอะครับซื้อแค่ไม้อัดมา2แผ่นแล้วก็มาดัดแปลงนิดหน่อยครับผม
แต่ว่าอยู่ไหนออกมาแม่
ใช้ว่าของข้างล่างแล้วก็ข้างบนนอนได้
แต่หาที่เตะอีก
นะครับผมชมไปเลยนะครับ ครับผมมาดู ไอ้ เต็นท์หลังใหญ่ครับ ทำไงเต็นท์หลังใหญ่ครับผมนะ เต็นท์หลังใหญ่เราจะแบบนี้ครับผม โอ้นี่คือห้องรับแขกครับผมห้องรับแขก คือห้องรับแขกคือจะกว้างหน่อย นอนได้ครับแต่ว่า ยุงกลัวยุงครับผมนะ แต่ว่าอีกห้องนึงจะเป็นห้องนอนคือนี่ไม่ต้องกลัวยุงนะ จะมีประตู ซิป นี่มีซิปอยู่ นี่ข้างในจะกว้าง นอน4คนสบายครับผม4คนนี่หลวมๆเลย5คนนี่แบบพอดี นะ นี่ผมเตรียมน้องๆครับผมทีมงานของไทยของเรา5คนนอนสบาย ผมดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆกันตั้งแคมป์ น้องบอกว่าโอ้ชอบอากาศแบบนี้มากเลยนะ นะครับผม ตั้งแคมป์แบบนี้ครับรถ2คันเนาะ คันใหญ่อันหนึ่งแล้วก็ นอนในรถด้วย2คนครับผม นอนนี่นอนใน2คน4คน นอนได้ยัง4คน ที่2คน น้องเบิ้มมันนอนในรถอีกคันหนึ่ง น้องเบิ้มนอนในรถอีกคนนึง นี่2คนจะนอนนึงครับผมนอนข้างบน แล้วข้างบนครับผม ข้างบนจะมีเต็นท์สำเร็
ว่า 78สองตัวเท่านี้
จรูปจากเขาเตรียมไว้ให้ครับผม
7
นะ โอ้มันให้เขาได้ต่
เห็นไหมครับผม นี่นอนในสองคนได้สบาย
มึงซื้อ78แล้ว
ครับผม นอนในสองคนได้สบายนี่เรามา8 คนนี่นอนได้4 6 6สบายครับผม
ตัว ของเจ้าซื้อตะบน
นี่น้องๆก็กำลัง ตั้งรอบกองไฟ รอบกองไฟ โอเคนะครับผมนะ
กูจะซื้ออยู่78ไปเจ็ดล่างกูไม่ได้ซื้อ
บรรยากาศ รอบนอกบรรยากาศรอบๆย่างเนื้อครับผม
จึงมาตามห่วงอารมณ์
ตอนนี้ก็สนุกสนานไปครับโอเคครับผม
ผสมกับความคิดถึงกัน
นี่ ลำหม้อไฟนะ
อย่าลำคาญกันเลย
พอไปไม่มีคนกินครับ
นะเธอจ๋า
ก็ ไม่มีคนกินนะโอ้ดูดิ
กับข้าวมันเยอะครับกับข้าวมันเยอะ
ของกินของข้าวเยอะมากเลยน้องๆบอก มีต้ม
โอ้ยลืม
ข้าวโพดครับผมของไทยทัวร์ตั้งแคมป์สำเร็จเนาะโอเคนะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรกในรอบโควิด
อืมครับผม
ครับผม
อยู่ซื้อล่างอยู่
โอเคโอเค
กูเชียร์เขาเห็นมันไม่ซื้อ
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไทยทัวร์ครับบ๊ายบาย
ถือความถือความถือ